พี่ไดค่ะพูดถึงโควิดสายพันธุ์ใหม่นิดนึงค่ะพี่ได <laughs> ในฐานะที่เราช่วยเหลือคนมาเยอะนะคุณแม่เรามีความกังวลอะไรมากน้อยแค่ไหน
โอ้ ปกติจะตอบคำถามแต่วงการบันเทิงค่ะ วันนี้เป็นด้านสาธารณสุข ก็จริงๆล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งแจ้งว่ามีเข้ามาอีกสองรายใช่ไหมคะ คือจริงๆต้องแจ้งกับทุกคนแบบนี้นะคะว่าที่ผ่านมาค่ะ ที่ที่เคสที่เรารับมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเจอรายที่ติดซ้ำ คือเป็นแล้วเป็นอีกนะคะ แล้วก็ถ้าจากการอ่านข้อมูล เท่าที่ รวบรวมมาตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาค่ะ ก็ ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ชัดในการที่จะบอกว่าตกลงอ่ะไอ้เจ้าตัวโอมิครอนเนี่ยมัน มันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าต้องบอกว่าในแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศอะค่ะ ปัจจัยต่างๆมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า ปริมาณของประชากรที่ทำการฉีดวัคซีนแล้ว หรือ ยี่ห้อของวัคซีนก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนำข้อมูลจากประเทศนี้เอามาเหมารวมได้ว่า อ่า ประเทศเราก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะในความรู้สึกความเห็นส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็คือว่า สมมติว่าเป็นบ้านเราแล้วเรามีลูกอะค่ะ เราก็ต้อง ปกป้องลูกเราให้ปลอดภัยที่สุดเอาไว้ก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในส่วนตัวพี่พี่ไดเองคือถ้ามันมันมาปุ๊บในฐานะที่เราช่วยคนมาเยอะเนาะพี่ไดเราต้องรอดหรือมันยังจะมีอยู่ไหม
ทุกวันนี้จริงๆศูนย์พักคอยของเราต้องรอดก็ยังคงมีอยู่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหน่วยงานต่างๆจะสามารถรับมือกับตัวเลขผู้ป่วยที่ตอนนี้ลดลงเยอะมากนะคะ อันนี้ต้องยอมรับว่ามาตรการต่างๆเนี่ยดีมาก เพราะว่ารับมือได้ดีมาก แต่ก็ยังคงมีอีก บางส่วนที่เป็นต่างด้าวที่ไม่มีสิทธิ์จริงๆ แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ คนที่ไร้สัญชาติ หรือว่าตกสำรวจ
อืม
ตรงนี้เราก็ยังคงศูนย์อยู่เพื่อจะรองรับการช่วยเหลือค่ะ
อืมแต่ถ้าสมมติเออ
สำหรับเรา สำหรับเราคิดว่ามันแพร่ระบาดเร็วอย่างเงี้ยเรากลัวกังวลใจไหมครับว่ามันจะมีคนติดเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยที่ประเทศไทยของเราที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับตัวพี่ไดเองเพราะทำงานมา
อันนี้พูดตามสถานการณ์จริงจากที่รับเคสใน inbox นะคะ
ค่ะ
จริงๆเมื่อ สามวันก่อนหน้านี้ค่ะ สถานการณ์แบบเงียบกริบเลยนะคะ ใน inbox คือแบบไม่มี
เออ
เงียบโล่งเลย
ใครส่งอะไรมาเลย แล้วเราก็คิดว่า เฮ้ย ชีวิตเราแบบกลับมาเป็นปกติได้แล้ว เราไปสปา เราไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ดีไหม แล้วก็เพิ่งจะสามวันเนี้ยค่ะ ที่เคสเริ่มกลับมา
อืม
แล้วเป็นการกลับมาที่ คือก่อนหน้านี้เราจะพบว่าการแพร่กระจายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าหนึ่งคนเป็นแล้วคนอื่นไม่เป็นใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าพอไปทานข้าวด้วยกันน่ะ แล้วเป็นทั้งแก๊งอย่างเงี้ยค่ะ เวลามาก็คือแบบทัวร์ยกแก๊งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแค่จากการเก็บข้อมูลใน inbox เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปอะค่ะ คือไม่ว่าไม่ว่า ใครจะบอกว่าเชื้อมันแบบเอ่อแพร่น้อยลงหรือว่าความร้ายแรงรุนแรงของมันจะน้อยลงแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าในกรณีที่คุณฉีดวัคซีนแล้วมันอาจจะสามารถป้องกันการอาการที่มันหนักได้แต่อย่าลืมว่าประชากรในประเทศไทยบ้านเรายังมีเยอะมากที่เป็นเด็ก แล้วคือเป็นกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนน่ะค่ะ
ครับ
ตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าเด็กเล็กติด แล้วผู้ใหญ่ไม่ติด เราจะทำการแยกตัวยังไงเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็ตั้งการ์ดให้สูงที่สุดอะค่ะ
ขออนุญาตถามถึง
ใน ในส่วนตัวพี่ไดเองพี่ไดเตรียมตัวรับมือกับอ่าครั้งนี้ยังไงบ้างพี่
เออ
นอนพักผ่อนมาเพียงพอแล้วค่ะ <laughs> เอ่อ
เออ
คือพี่ไดยืนยันว่ายังไงเราก็ยังไม่ยังช่วยเหลือคนต่อเนาะไม่ปิดเพจไม่ปิดการช่วยเหลือเนาะพี่ได
ก็จะเอาอย่างประมาณนี้แหละ
ถามใจนะว่าอยากปิดไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากพักผ่อน
เออ
แล้วนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า
มันกลับมาอีก
ยังมีคนต้องการความช่วยเหลือแล้วเรายังช่วยเขาได้เราก็คงยืนยันยืนหยัดที่จะช่วยต่อค่ะ
อืม
แต่แต่ก็ต้องย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการต่างๆของทางภาครัฐตอนนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมได้แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่า
วันสองคำถาม
มีบางเคสที่มันเป็นเร่งด่วนจริงๆที่เราเราอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะ
ต้องขออนุญาตถามนะตอนนี้หลับหลับสนิทยังครับพี่
พี่ได
ก็ หลับสนิทขึ้นค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อความรุนแรงของสถานการณ์มันน้อยลงกว่าเดิมเยอะนะคะถ้าเราลองมองย้อนไปตั้งแต่ประมาณเดือน เดือนกรกฎาสิงหาค่ะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สถานการณ์ในประเทศไทยต้องบอกว่าคุมไม่อยู่จริงๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงพีคแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะมากแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าอาการหนักหรือว่าอาการรุนแรงเนี่ยน้อยลงเยอะมากค่ะ
พี่ไดขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ก่อนหน้านี้มันเหมือนมีคนแบบ direct มาขอซื้อชุดชั้นในอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้คือยังยังมีอยู่ไหมพี่
เขาโดนจับแล้วใช่ไหม ได้ตามข่าว
เขาไม่ไม่
คนคน
ไหม
มีมีมันมีแค่
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
คนไปชี้ตัวไม่ใช่หรอ
คนเดียวกันใช่ไหม
ซึ่งเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเพราะมัวแต่รับเคสคนที่ส่งมาบอกคือจ๊ะจ๊ะบอกพี่พี่เขาจับของพี่ได้แล้วนะก็
อืม อ๋อ
น่าจะเป็นคนเดียวกัน
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกับของแตงโมด้วยค่ะคนเดียวกันหมดเลยค่ะ
อ่า
อันนี้เราได้ไปดูหรือไปอะไร
ไม่ว่างดูเลยค่ะก็ก็
อืม
เขามีมาแจ้งอะไรออนไลน์
เขาก็มีเปลี่ยน ไอ ดี แล้วก็ส่งมาหาเรื่อยๆนะคะแต่เราก็แค่รู้สึกว่า
แต่พี่ไดไม่ได้ไปแจ้งความใช่ไหมครับตอนนั้นที่โดน
เขาเขาเรียกให้ไปอยู่เหมือนกันว่าจะไปเหมือนเพิ่มสำนวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยไม่ยังไม่ว่างอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆ
อ๋อแต่เราไม่ได้เรา ครับ
คือถ้าสมมติว่าเขาได้ ชดเขาเรียกนะชดใช้แล้วอะชดใช้ความผิดแล้วก็เราก็ปล่อยเขาไปอโหสิกรรมต่อกันดีกว่าค่ะโลกนี้มันยังมีเรื่องให้น่าเครียดอีกเยอะค่ะ
ได้รับความผิดได้เออได้รับ ครับ
ยังไงอยู่ในคุกแล้วก็ครั้งหน้าออกมาไม่ต้องทำแล้วเนอะ
แต่ไม่มีลายใหม่ใช่ไหมพี่
ฮะ
ลายใหม่แบบว่าเกิดขึ้นเข้ามาแบบ direct หาอย่างเงี้ย
ยังเลยอ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะแจ้งนะ
อ่า
<laughs>
<laughs> ยังไงทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะสื่อมวลัชนทุกคนอย่าลืม
คร บ
social distancing ด้วยนะคะ เป็นห่วงไม่อยากที่จะต้อนรับใครเข้ามาดูแลนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคครับขอบคุณพี่ไดครับ